สวัสดีครับวันนี้ร้านแม่แรงจะมารีวิว แม่แรงไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับผมมาดูภายในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีหลักๆเลยนะครับผมก็จะเป็นแม่แรงไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ห้าตันนะครับ อ่ารับน้ำหนักรถห้าตันนะครับวิธีการใช้งานนะครับง่ายๆครับผมก็จะมีตัวไฟหน้านะครับไว้เปิดนะครับผมสองตัวนี้ฮะไฟบนไฟหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวปั๊มลมนะครับตรงนี้นะเป็นเข็มวัดลมนะครับ แล้วนี่ใช้กดขึ้นนะครับก็จะเป็นใช้ลมกดลงก็จะเป็นใช้ตัวแม่แรงตัวนี้นะครับผม แล้ววิธี control ขึ้นลงนะครับก็จะใช้สองตัวนี้นะครับขึ้นลงนะฮะ แล้วด้านข้างก็จะมี อุปกรณ์หัวเติมลมมาให้นะครับผมแล้วก็ฟิวส์นะฮะ ปิดไว้ก่อนแล้วก็ ตัวนี้ครับเป็นตัวสายลมนะครับผม ให้โดยรวมมาด้านซ้ายด้านขวานะครับผมแล้วมีของแถมอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับเป็นบล็อกไฟฟ้าใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม ก็จะมี ลูกบล็อกมาให้สองตัวนะครับผม แล้วก็ตัวต่อกับที่เสียบบุหรี่นะครับผมอ่าให้หนึ่งตัว แล้วก็ที่เสียบขั้วแบตกับอีกหนึ่งตัวนะครับผมนี่ดู เจ๋วเลยแล้วก็มีถุงมือมาให้ด้วย แล้วก็มีเอ่อที่ทุบกระจกให้ด้วยนะครับผมสุดยอดมากเลยนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานนะครับผมไปกัน ตอนนี้นะครับเราพร้อมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะไปลองใช้งานกันนะครับผมไปกัน วิธีการใช้นะครับเหมือนเดิมที่บอก กดขึ้นอ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มใช้งานก่อนนะครับผมเป็นไอ้นี่ แล้วกดขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับผมเราก็นอนรอสบายๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมแค่นอนรอนะฮะ แล้วด้านกล่องนะครับผมก็จะมีตัวสัญญาณไฟให้ด้วยนะครับผม เป็นสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับผม แล้วก็ตรงข้างหลังนะครับจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผมไว้ให้ด้วยนะครับ สองอันเท่มากเลยนะครับผม นี่แป๊บเดียวล้อก็ลอยเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวรอมันขึ้นนะครับตัวนี้มันมีสองชั้นนะครับ บวกกับชั้นเกลียวนะครับเป็นสามชั้นนะครับผม รอดูครับ อ่า เนี่ยชั้นสองโอ้ถือว่าขึ้นไวนะครับผม สุดยอดมากเลย เอาเดี๋ยวเราพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะสูงเกินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปรีวิวบล็อกไฟฟ้านะครับผมไปกันนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาลองบล็อกไฟฟ้านะครับใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเราจะมาลองถอดล้อกันเลยนะครับผม ตัวบล็อกตัวนี้ครับจะใช้ได้สองด้านนะครับมีเบอร์ยี่สิบสามกับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเอาไฟเข้าไปนะครับตัวนี้ใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับใส่เข้าไป ด้านหลังก็จะเป็นสายเสียบนะครับผมเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับจึ๊บ ตัวนี้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม อ่า เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ถอดเลย ไอ้ ตัวนี้จะเป็นระบบเคาะนะครับผม อ่า ออกมาแล้วหนึ่งตัว อืม โอ้รุนแรงมากนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับเข้าไปนะครับ แรงจริงๆนะครับผม ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ นี่ เวลาเปลี่ยนล้อนะครับผม เวลารถยางลุงยางรั่วนะ นี่ใส่เข้าไปครับ ตัวนี้เป็นระบบเคาะนะครับ เออ เออ แข็งโป๊กใช้งานง่าย ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อนะครับผมที่ร้านแม่แรงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ